ความคืบหน้ากรณีแจ้งความเอาผิดต่อคนไทยที่ทำงานในสถานบันเทิงที่จังหวัดท่าขี้เหล็กที่เมียนมานะคะคุณผู้ชมซึ่งแอบลักลอบข้ามแดนทางธรรมชาติเข้ามานะคะแล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิดนะคุณผู้ชมข้ามทางแม่สายเข้ามาล่าสุดวันนี้นะคะทางผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงรายนะคะก็ได้ไปร้องทุกข์เพื่อเอาผิดกลุ่มคนนี้ทั้งหมดนี้แล้วนะคะสิบสองคนเนี่ยนะคะกับทางตำรวจภูธรแม่สาย โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานในสถานบันเทิงวันจีวันทั้งหมดสิบสองคนนี้ค่ะถูกตั้งข้อหาสามข้อหานะคะก็คือข้อหาพรบคนเข้าเมืองนะคะมีโทษปรับคนละไม่เกิน สองพัน บาท เอ่อข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น นะคะแล้วก็ข้อหาฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งการควบคุม โรคติดต่ออัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอันนี้คือสามข้อที่โดนก่อนแต่ถ้าหลังจากนี้ไปพบว่ามีการทำความผิดเพิ่มก็สามารถที่จะแจ้งดำเนินคดีอีกได้นะคะอันนี้คือตำรวจบอกไว้นะคะสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะจนถึงขณะนี้ไทยได้ประสานให้ทางเมียนมาให้คนไทยในจังหวัดท่าขี้เหล็กเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้วก็เปิดให้กลับไทยอย่างถูกต้องทางด่านพรมแดงแม่สายแห่งที่สองตอนนี้เข้ามาแล้วเกือบสองร้อยรายนะคะยังไม่ได้รับแจ้งหรือพบการหลบหนีเข้าเมืองขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมืองก็ยังคงคุมเข้มตลอดแนวชายแดนเจ็ดอำเภอของจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายแม่จันเชียงแสนแม่ฟ้าหลวงอย่างเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ไปดูบรรยากาศ